ทักทายยามเช้าๆพี่น้อง กับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาคือเก่า คืนฝนตกหนัก น้ำท่วมเบ็ดพี่น้อง เบ็ดข่อยสิบคันมายามเบ็ด ปกตินี่เขียดนี่จะอยู่สูงละร้อย อันนี้น้ำท่วมจมปิ๊บเขียดตาย โอ้สงสัยสิบ่ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ยน้ำมันขึ้นเนาะ เห็นไหม ปกตินี่มันจะอยู่สูงๆเนาะ อันนี้จมเบิดเลย โอ้ ตายละน่าเสียดาย พลาดละข่อย บ่หมาละมั้งลองไปเบิ่งกันครับ เจอแต่ละเคสอันเนี้ยติดติดแน่นอน แต่ว่าหลุด เพราะว่าปกติหน้าเบ็ดจะอยู่ต่ำเนี่ยเบิ่งมันโยกมันดึง ดึงไปจนสิถอนละเบ็ด แต่ว่ามันมาหลุดบางเศร้าเนี่ย ดวงเบ็ดก็ไม่น้อยๆเลยเนาะ ขอจนลาเบิด เออ อ่ะ อย่างน้อยๆสิบหลังก็ยังมีโอกาส แล้วก็อีกหลังหนึ่งของข่อย ขาด แม่ มีโอกาสอยู่สองหลังอีกสามหลังอีกอันหนึ่งพันเดี๋ยวเหลือหลังสุดท้ายพี่น้อง ต้องได้มาซ้ำละ ป่ายังว่าเอาจนบ่อยู่นี่ไหม มันใหญ่แต่ได้นี่ดึงเอาจนขอเบ็ดลาเบิดนี่ มันบ่ธรรมดาแล้วนี่ ขอเบ็ดดวงบักใหญ่หนึ่ง ดึงขาด อ่ะ มีหวังมีหวังเดี๋ยวค่อยมาซ้ำกันครับ หลังบักยาวมาขึ้น <laughs> ร้อน เออห้อยมันดึงไปเนาะ หาความเฮ้ยหมองนี่เป็นหมองหมาน ค่อยว่าโดนแท้เด้อว่าโดนแต่บักยาวไปกิน ใส่ซ้ำไว้กะหลุด <sighs> เดี๋ยวมาซ้ำเดี๋ยวมาซ้ำ บ่ย่าน ดวงเบ็ดปกติอยู่ เดี๋ยวมาซ้ำหมายเนี้ยสวย ป่าใหญ่มันจะอยู่ป่าผือคุณเดี๋ยวเขาจะต้องตีเข้าไปป่าผือให้ได้ เรียบร้อย ยามเบ็ดสิบหลัง บ่หมานแต่ว่ามี การชาร์จมีการหลุดการหยังให้น่าติดตามด้วยพี่น้องเมื่อคืนก็ยามรอบเดียวฝนมันตกไหม แล้วบัดนี้น้ำก็ท่วม เหยื่อ ถามมาแก้รอบสองก็น่าจะเห็นนะที่ลักๆกับสองหลักไอ้สองคัน ยิ้มติดตาได้ไหม อ้าว <laughs> ว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาลองเหยื่อสิบคัน บ่ได้กินต้มปลาละมื้อนี้หากินแนวอื่นเอาเนาะ ทักทาย แล้วก็กราบขอสวัสดี จากลาพร้อมกันเทีเดียวเลยในคลิปนี้ สำหรับคลิปไทเบ็ดมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ